สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ แดดออกแล้วเราก็พลิกข้าวนะคะ นี่ภาษาพลิกแล้วหนึ่งผืนนะเปลี่ยนกันนะคะผืนนี้ให้ลุงเสือ เราพลิกบ่อยๆมันก็จะแห้งไวนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเวลาเรา พลิกเนาะข้าวข้างล่างมันจะได้ขึ้นมาถูกแดดนะคะ เปลี่ยนกัน ภาษาเสร็จแล้ว ให้ลุงเสือทำต่อ เพราะว่ามันแดดนะคะ แดดเราก็ต้องรีบปีนเมื่อเช้าไม่มีแดดโอ้คุณท้องฟ้า เมฆหนา
กับปลาหุง
ฮะ
กับปลาหุง
บ่หุงอยู่เฮือนบ่เอบ่ เฮือนเขาอีอ้อมแล้วเนาะ
ใช้ไปเอ๋อยู่พุ่นคือ
สิแมน ไปเรื่อยใหม่มั้ง
อืม
บ่หุงไปตำเถียงเออแม่นละได้ยินว่าตะตุยตะตุยเลื่อยไม้ให้ตะตุย แล้วก็คือสิอ้อมมาไกลแท้ทางนั้นก็มีเขาอยู่
เอาบ่ได้เงินต่อ
วันหนึ่งพลิกสักสามสี่ครั้งก็โอเคนะคะ เอฟ ซี ชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็พลิกทีหนึ่งนะคะ พลิกบ่อยๆมันก็แห้งไวนะ ถ้าเราขยันพลิกมันเนาะ เพื่อสิตากเขาแล้วไปเลยจะได้ พรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งบิ๊กก่อนนะคะ ก็ถึงจะได้ ออกไปหาเกี่ยวข้าวเนาะไปเกี่ยวเลนไปวันละนิดละหน่อยนะคะเพราะว่าเราต้องมาเฝ้าข้าวที่ตากไว้ด้วยนะคะ
แต่นี่ คือสอบมันนำเด้อเดี๋ยวไปมัด มัดปีนตู้
อืม เมื่อวานก็ลืม แล่นไปซื้อเอาบันเวง ก็เกี่ยวไปด้วยเนาะช่วงกลางวันเราก็ไป เกี่ยวนะเกี่ยวก็เข้ามา พลิกข้าวด้วยนะคะ เกี่ยวเหล่นไปมือละนิดละหน่อย เพราะว่าตากข้าวเสร็จก็ต้องเก็บต้องกู้ก่อนให้เรียบร้อยนะคะ อยู่กับบ้านนี่ก็ทยอยเกี่ยวไป บ่เกินสามมือดอกอยู่
ไม่บ่เก็บดอก
บ่เก็บละอืม บ่นั่นดอกใบใหม่เก็บมันก็ล่นใส่คือเก่าหั่นละ
จังว่าละถ้าเก็บตัวเดียว
ทางนี้ข้าวเหนียวนะคะนี่ข้าวเหนียวก็สะแล้วก็ยังเหลือเนาะยังเหลือกองอยู่นะคะเพราะว่า ผ้าผืนเล็กนะคะ ยังกองอยู่กองใหญ่เติบอยู่นะคะ ผ้าผืนเล็กมันก็สะออกไม่หมดเนาะก็ตากบางๆเนาะเดี๋ยวรอให้แห้ง นี่ฝั่งนี้เราจะเอาทำเป็นข้าวปลูกนะคะ เดี๋ยวแห้งก็จะเก็บเอาข้าวปลูกใส่กระสอบนะคะแล้วก็ เราค่อยเอาออกตากอีกนะก็เผื่อข้าวเจ้านะคะผืน เล็กนะที่ลุงเสือ เนาะผืนไหนมันแห้งเราก็จะทยอยเก็บก่อนสำหรับข้าวเจ้าเนาะ ตากวันนี้หนึ่งวันพรุ่งนี้ถ้าแดดตลอดทั้งวันก็ ค่ำๆก็อาจจะเก็บได้นะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะมีแดดช่วงเที่ยงเนาะ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มนะคะ เอฟ ซี ไม่แดดตลอดเนาะ โอ้ถ้าแดดจ้าๆนี่ตากสองวันก็ได้การแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งวันเต็มเนาะ ก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเต็มนะคะตากสองแดดถ้าแดดนะคะ ก็จะเป็นวันที่สามเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ วันที่สามช่วงบ่ายเราก็เก็บกู้ได้นะคะ ที่มองไปเห็นเหลืองๆที่ยังเหลืออยู่ก็เป็นข้าวเจ้านะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเกี่ยวนะคะ อยู่ฝั่งห้วยก็เหลืออยู่สองล็อกเนาะที่ยังไม่ได้เกี่ยว เป็นข้าวเหนียวนะคะตัวนั้น มันน้อยนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็คอมเมนต์มาถามว่าทำไมไม่ให้รถเกี่ยวทีเดียวนะคะคือช่วงที่เราเกี่ยวตอนนั้นมันยังไม่แก่นะคะที่มันเหลือไว้นะคะ ข้าวมันไม่แก่ก็เลยไม่ได้เกี่ยวเราก็เลยปล่อยไว้นะคะ ทีนี้ที่ข้าวเกี่ยวเมื่อวานมันเป็นข้าวเจ้านะคะเป็นข้าวเจ้านะข้าวเหนียวมันเหลือไม่เยอะนะคะล็อกสองล็อกก็เลยไม่ให้รถเขาเกี่ยวนะเพราะว่ามันลำบากเขานะคะ เกี่ยวแล้วก็ต้องวิ่งมาเทแล้วก็ต้องกลับไปเกี่ยวใหม่มัน ก็เลยให้เขาเกี่ยวแต่ข้าวเจ้าไปเลยเพราะว่ามันเหลือไม่เยอะนะเราค่อยไปเกี่ยวเอานะคะ เพราะว่านี่ก็มันก็เสร็จส่วนมากเนาะเสร็จส่วนมากส่วนเยอะไปแล้วนะ ส่วนเล็กๆน้อยๆเราก็เดี๋ยวทยอยไปค่อยไปทำเอานะคะ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะถึงบ้านเรียบร้อยนะเราก็ตากรอเก็บกู้อย่างเดียวนะคะ กระสอบเดี๋ยวข้าวเจ้าเราก็จะได้เขียน ชื่อไว้นะคะ ก็จะได้เขียนตัวหนังสือไว้น้องจะได้ไม่หลงกันนะคะ ว่าอันไหนข้าวเหนียวอันไหนข้าวเจ้านะคะ ดูท้องฟ้านะคะ เมฆยังหนาอยู่ เนาะแต่ก็ช่วงนี้ก็จะมีพายุเข้าอยู่เนาะแต่ก็คิดว่าคงตกไม่แรงหรอกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่หน้าฝน มันก็เข้า
อยู่ได้ไปเป็น นั่นอยู่หั่นเนาะ
หน้าหนาวแล้วนะคะ เอากับพยากรณ์อากาศเนาะ งานคึมอีกแล้ว ใบไม้ ตัวนั้นแล้วบริหูไปจูดจากหน่อยลมมาเลยโธ่ปิวมานี่
บ่ปลิวดอกคันมันกองไว้แล้วนะ บ่แม่นบ่แม่นลมของพุด
มา อันนี้เราก็ยังสะตากไม่หมดนะ เอฟ ซี ผ้าพื้นเดียวนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวรอ พวกนี้แห้งนะแล้วค่อยเอาออกตากอีกนะคะ ผ้า สี่พื้นนะ เอฟ ซี เบิดนะเพราะว่ามันเกี่ยวพร้อมกันเลย ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้านะคะ เกี่ยวพร้อมกันมันก็เลย ไม่มีผ้าตากนะคะ ตัวนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้านะที่ลุงเสือกำลังพลิกอยู่